น้อมกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวครับ กราบคารวะคุรุทุกท่านนะครับ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ครับผมชาติพุทธกล้าจนนะครับ จิตอาสาสวนป่านาบุญ8นะครับ ปัจจุบันอยู่จังหวัดสุโขทัยนะครับอายุ53ปีนะครับ กำลังศึกษาอยู่วิชารามปีที่3นะครับ วันนี้ ผมตั้งใจจะมาส่งเรื่องกสิกรรมครับเรื่องการเลี้ยงแหนแดงนะครับพอดีเห็นคุณพี่สมใจ ปลูกผักได้งามมากครับมือเป็นมืออาชีพยังอายเลยครับ <laughs> ท่านก็ปลูกได้งามนะครับแล้วก็ พืชของธรรมชาติเนี่ยส่วนใหญ่จะได้น้ำฝนแล้วมันจะเจริญเติบโตไวครับเพราะว่าในน้ำฝนจะมีปุ๋ยแบบธรรมชาติอยู่มากมายนะครับ เห็นดาวดอยของพี่สมใจแล้วโอ้น่าทานมากครับ แล้วก็วันนี้ที่ผมจะพูดเรื่องแหนแดงนะครับผมก็การเลี้ยงแหนแดงเหมือนกันผมก็เลี้ยงได้ไม่เก่งนะครับพอดีไปเห็นคุณหมอวงกาฬสินธุ์อ่ะโอ้ท่านเลี้ยงได้เติบโตเอาเติบโตเอาผมก็เลยแอบย่องไปถามท่านว่าทำอย่างไรให้มันงามแล้วก็มันขยายไวนะครับคุณหมอวงก็บอกสูตรมาผมก็เลยเอามาเลี้ยงใหม่นะครับเพราะว่าผมเอาแหนแดงจากภูผาพันน้ำมา2 รอบแล้วผมไม่ปล่อยในสระ ปลามันกินหมดเลยครับก็เลยไม่มีครับผมก็เลยตั้งใจมาทำแบบคุณหมอวงครับคือมาขุดสระเองนะครับว่า ขุดสระเองตามที่ คุณหมอวงครับนี่ครับภาพคือผมเอามาใหม่คือ คนสู้สุดใจทำส่งให้ผมนะครับ2 กิโลเมื่อไม่นานนี้เองครับเพื่อประมาณต้นเดือนนี้เองอ่ะ ให้มาแค่2 โลผมก็เลยขุดสระเนี่ยครับ ขุดสระนี่ประมาณ ความกว้างประมาณ4 เมตรนะครับลึกประมาณ1 ศอกแล้วก็ยาวประมาณ7 เมตรนะครับแล้วผมไปซื้อผ้ายางสีดำอ่ะตามร้านเกษตรนะครับมาปูแล้วก็เติมน้ำบาดาลลงไปนะครับ แล้วก็ เอามูลวัวใส่ไป2 กิโลนะครับ มูลวัวแล้วก็เอาดินใส่ไปแล้วเอาก้อนหินโยนลงไป เพื่อที่ให้มันสมดุลกันนะครับ ก็เลยใส่แหนไป2 กิโลนะครับ นี่ครับนี่คือ2 กิโล แล้วก็ประมาณ7 วันนะครับ7 วันมันเริ่มขยายแล้วครับ7 วันเริ่มขยายได้ดีครับ7 วันก็ได้ประมาณครึ่งสระแล้วครับเนี่ยครับ นี่ได้ประมาณ7 วันนะครับ พอได้ประมาณ15 วันนะครับ15 วันก็จะเยอะขึ้นนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เต็มสระแล้วครับ อันนี้ได้15 วันนะครับนี่ ข้างบนผมก็กลัวมันจะโดนแดดมากเดี๋ยวมันจะตายผมเลยเอา ผ้า เอาผ้าสแลนสีดำครับมา แบบมาพรางแสงให้มันแบบ ให้มันแดดไม่จัดนะครับมันจะได้เติบโตดี อันนี้คือประมาณ20 กว่าวันครับ ประมาณ24 วันนี้เต็มสระเลยครับยิ่งตักยิ่งงอกครับ ยิ่งตักยิ่งงอกมันแบบมันขยายไวมากครับพออายุได้ประมาณสัก10 วันผมก็จะโยนมูลสัตว์ลงไปประมาณสัก 2-3 กำมือครับ โอ้เป็นอาหารอย่างดีแล้วก็สูตรอย่างไรครับนี่คือสูตรของคุณหมอวงครับผมแอบไปถามท่านมาท่านบอกเคล็ดลับว่าอาหารที่ผมชอบคือมูลวัวนะครับมูลวัวแห้งแล้วก็โยนลงไปครับเดี๋ยวก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยครับ อันนี้คือขยายอย่างไวแล้วครับผมตักทุกวันแล้วก็มันก็จะขยายขึ้นมาทุกวันอย่างนี้นะครับ ครับตอนหลังนี้ก็สำเร็จแล้วครับเลี้ยงแหนแดงผมมืออาชีพยังอายก็อย่างว่านะครับแต่ต้องไปสอบถามมือสมัครเล่นนะครับใช่ว่า มืออาชีพจะเก่งนะครับ มืออาชีพก็ยังต้องศึกษาเรียนรู้กับผู้รู้ต่างๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมได้มาเพาะเนี่ยครับคือกล้วยนวลนะครับเห็นคนอื่นว่าเพาะออกยากออกช้าผมก็ลองเพาะดู3 ถุงนะครับแค่ทดลองดูก่อนเพราะว่าเราก็กลัวมันจะไม่ขึ้นเหมือนกันเห็นเขาบอกว่าไม่ค่อยขึ้นกัน ผมก็หาถุงดำอย่างนี้นะครับมาใส่ดินแล้วก็ ใส่ เมล็ดกล้วยนวลไปถุงละ2 เมล็ดนะครับเอาลึกประมาณแค่ประมาณข้อมือหนึ่งครับแล้วก็เอาดินกบหน้านะครับ รดน้ำเช้าเย็น วันละ2 ครั้งนะครับ ก็ประมาณ50 วันมันถึงจะงอกขึ้นมาครับ50 วันถึง60 วันนะครับอันนี้ประมาณ60 วันนะครับ อันนี้มันงอกขึ้นมานะครับ ขึ้นทุกถุงแล้วครับแต่มัน ขึ้นมาต้นเดียวบ้างเพราะว่าบางทีมันคงเสียไปนะครับมันขึ้นมาแค่ต้นเดียวก็มี2 ต้นก็มีนะครับ อันนี้ นี่แหละครับคือการเพาะ เป็นมืออาชีพก็จริงครับแต่บางทีเราก็ไม่มีความรู้เป็นเฉพาะเรื่องไปนะครับเพราะว่าเราต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเรื่อยๆนะครับกสิกรรมมันอยู่ที่ความขยันและความเอาใจใส่นะครับต้องศึกษาเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครับครับผมขอส่งการบ้านแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะอนุโมทนากับอาชาติพุทธกสิกรมืออาชีพนะคะค่ะอ๋อแต่เห็นความเป็นมืออาชีพของการปลูกแหนแดงแล้วนะคะ ตอนเขาหนาเต็มนั้นสวยมากเลยค่ะ เป็น แรงบันดาลใจอีกกรณีหนึ่งนะคะพี่น้องท่านใดที่คิดว่าเรายังปลูกไม่ได้รู้แล้วว่าพี่น้อง มีความสามารถในการที่จะทำได้นะคะอาชาติพุทธจะเป็นผู้แนะนำต่อได้ค่ะหลังจากได้วิชากับหมอวงมานะคะค่ะพี่นิดหน่อยเอาแหนแดงไปลงในสระน้ำค่ะ ตอนนี้ไม่เหลือเลยค่ะ ก็ยังเป็นมือว่าเป็นอนุบาลอยู่เลยนะคะเดี๋ยวจะเอาอาจจะได้ใช้วิธีการที่อาจารย์พุทธนำเสนอเมื่อสักครู่นี้นะคะน่าจะง่ายกว่าค่ะเพราะว่าน้ำในสระมันก็ลดลงแล้วมันจะเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วฤดูร้อนนะคะ
เพราะว่าปลา ครับ ครับผม ครับผม
ค่ะ มีท่านใดจะเติมไหมคะ
ให้อาชาติพุทธพูดเรื่องหินนิดนึงค่ะ ใส่หินเพื่ออะไรคะเผื่อหลายท่านนะคะ จะได้นำไปเป็นเคล็ดลับสำคัญค่ะ
คือก้อนหินเนี่ยนะครับมันจะเป็นก้อนหินที่ปรับสมดุลนะครับเพราะว่าพอตอนกลางวันอ่ะมันจะดูด ความร้อนจากแสงแดดนะครับมันจะเก็บไว้ในก้อนหินนะครับแล้วก็พอตอนกลางคืนเนี่ย มันจะคายความร้อนนะครับ คายความร้อนออกมาเพื่อที่จะให้สมดุลกับตอนกลางคืนอ่ะเพราะว่าตอนกลางคืนมันอากาศจะเย็นนะครับพอตอนกลางคืนมันคายความร้อนออกมาในน้ำมันก็อุ่นมันก็ทำให้ปรับสมดุลในน้ำเพื่อที่จะให้พืชเจริญเติบโตได้ดีครับครับอันนี้คือเคล็ดลับที่ว่าก้อนหินช่วยได้นะครับ ครับ
ต้องใส่ไปเยอะไหมคะ
ก็ใส่ไปพอประมาณครับแบบ ถ้าเรามีเยอะเราก็ใส่ให้ทั่วพื้น ก้นสระก็ได้ครับถ้าเรามีน้อยเราก็ใส่ให้พอที่เรามีแหละครับ
ค่ะ ค่ะนี่เคล็ดไม่ลับนะคะเคล็ดสว่างเลยนะคะค่ะ ค่ะอนุโมทนาค่ะ มาที่กสิกรมือใหม่นะคะอาจุธามาศค่ะ กลับบ้านเนี่ย มีการ